สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับซันนะครับรถตู้นะครับโอ้โหบอกเลยได้ว่านะครับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อรับชมคลิปดีๆนะครับอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะครับพี่ๆได้เห็นนะครับข้างหน้านี้จะเป็นรถตู้ไฮเอ็ดนะครับสีขาวนะครับมีอยู่คันเดียวนะครับผมคันนี้นะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้นะครับสอบถามได้นะครับราคาอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 นะครับคันนี้เป็นรถสวยๆนะครับสภาพใหม่กริบเลยนะครับมาพร้อมกับรถตู้นะปี 17 นะครับ Commuter 3.0 เลยนะครับสภาพรถปลดระวางนะครับและสภาพรถปลดระวาง โดยสภาพแต่ละคันเนี่ยบอกเลยได้ว่าไม่มีชนหน้าชนหนักมาแน่นอนนะครับยางเดิมๆนะครับตัวบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะครับรวมถึง การใช้งานของเขานะครับไม่ได้หนักนะครับไม่ได้หนักนะครับ อันนี้นะครับของเรานะครับจะอยู่ที่โรง3นะครับเก็บรถที่ขนาดใหญ่นะครับรถใช้พื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ป้องกันสีรถนะครับนี่โรงเก็บรถโรง3ของเรานะครับ ส่วนของ Toyota นะครับ Commuter ของเรามีเยอะมากๆเลยนะครับถ้าใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับสักคันหนึ่งนะครับโทรมาได้เลย 0610590527 นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับแต่ว่าถ้าช้าเนี่ยบอกเลยได้ว่าหมดก่อนนะครับเข้ามาทีเนี่ยประมาณ50คันนะครับ แต่ติดจองไปก็เยอะรอปล่อยก็เยอะลูกค้าซื้อสดก็มีนะครับแต่ถ้าท่านพี่ๆท่านใดนะครับที่มองหาจริงๆนะครับให้ผมดูแลนะครับยินดีเลยนะครับเรายินดีบริการนะครับ ยินดีบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะครับ อย่างที่ด้านหน้าเห็นเป็นปี 17 นะครับส่วนมากปี 17 นะครับของผมนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 749,000 บาทเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 749,000 บาทเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะเริ่มต้นที่ 759,000 บาทนะครับ 759,000 บาทเริ่มต้นเท่านั้นนะครับถ้าใครที่กำลังมองหารถตู้สวยๆรถปลดระวางนะครับ แล้วโครงสร้างดีเดิมทั้งคันเบาะ VIP เดิมเบาะสี่แถวเดิมเรามีหมดนะครับถ้าพี่ๆที่กำลังหามองรถที่ไว้ใช้งานในครอบครัวหรือวิ่งรับงานนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ เรายินดีบริการจัดไฟแนนซ์ รู้ผลวันเดียวรับรถได้เลยนะครับ ไม่ยากเพียงลูกค้าหรือพี่ๆนะครับที่สนใจ 1 เลือกรถ 2 เตรียมเอกสาร 3 รู้ผล 4 รับรถไปเลยนะครับขั้นตอนผมง่ายๆครับผมไม่เรื่องเยอะนะครับไม่เรื่องเยอะเลยนะครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นกันให้ที่แบบว่าออกง่ายๆนะครับที่ลูกค้าได้จับต้องได้นะครับไม่ต้อง ถือว่าออกยากนะครับออกง่ายๆกันไปเลยนะครับถ้าใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับคันหนึ่งนะครับไว้วิ่งงานวิ่งส่วนตัวนะครับวิ่งใช้ในครอบครัวนะครับทางเรามีนะครับแล้วก็รับประกันตัวรถนานถึง6เดือนหรือนะครับ หลังการขายของเราไม่มีทิ้งแน่นอนนะครับเพราะบริษัทรถของเรานะครับยินดีแล้วก็ให้บริการรถ ให้บริการลูกค้าได้อย่าง ตั้งแต่วันแรกที่ลูกค้าได้รับรถออกไปนะครับ ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับผมยินดีจัดไฟแนนซ์ให้เลยนะครับโทรมาได้เลยนะครับ 0610590527 นะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนวันนี้มาเร็วนะครับและจบเร็วสั้นๆง่ายๆครับไม่พูดเยอะนะครับ ให้ดูกันนะครับให้ดูกันเองเลยนะครับว่ารถสภาพเป็นแบบไหนนะครับรถไม่มีฝุ่นเกาะสักเม็ดเลยนะครับมีคนดูแลรถตลอดเวลานะครับถ้ามาสนใจเข้ามาดูรถได้นะครับผม